พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งหัวนี่เด้อเบิ่งสองหัวนี่ไหมป๊าดนี่ไหม ใหญ่คักเนาะนี่ไหม มามาเอาสองหัวนี่แล้วเพิ่นก็สิพอแล้วแล้วก็เดี๋ยวสิพาเก็บยอดเพราะว่าหัวเฮา เฮาพอแล้วได้หลายหัวแล้วถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง มันสิได้บ่ล่ะนี่ ขอให้ได้ขอให้โดน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาอีกแล้วจ้าตามคำเรียกร้องมีพ่อแม่พี่น้องอันผู้ลังคนว่ามาคักไปเก็บอันหัวน้ำตาลไอหัวไชเท้าฝรั่งนั่นมาสั่งขออนุญาตเอิ้นหัวไชเท้าฝรั่งเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ <laughs> มาดามก็ตั้งชื่อแล้วก็เอิ้นกินความจริงแล้วมันเป็นหัวน้ำตาลเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าแต่ว่ามาดามอยากเอิ้นหัวไชเท้าฟ้าวมาเก็บก่อนพ่อแม่พี่น้องอุ้ยมาเฮ็ด คลิปวิดีโอแข่งกันลมนี่เขาเจ้าเริ่มไถอะไรเห็นว่ารถไถก็จอดอยู่โอ้ยลมลมลม ลมพัดมาดามนะ พี่น้องนะโอ้ยลมแห้งคัก เขาเริ่มไถคักแล้วเขาต้องฝ่าวมาเก็บเนาะ โอ้ยฝ่าวเก็บฝ่าวเมื่อก่อนถุงมือก็ลืมเอามาแหมขอบอกว่ายอดเล่านี่แซ่บสุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยยอดเพิ่นเนี่ยแซ่บแกงส้มนะแซ่บคัก มื้อนี้หัวแพทก็เอาแนวกลมากลล่ะเด้อนี่มากลจังซี่เลยนี่นี่นี่เอาแนวมากลเอาแล้ว พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ แต่ดินก็ยังแข็งอยู่คือเก่าเนาะ นี่ โอ้ขอละเซ็งเซ็งล่มนี่โอ้หัวนี่งามอยู่ตัวละ หัวนี่ต้องเอาไปหลายๆเพราะว่าหยัง เอาไปเถี่ยวก่อนมันเอาไปหลอกออกเหลือหน่อยเดียว หัวเราแซ่บแซ่บยอดก็แซ่บแกงส้มเฮ้ย ขอบอกว่าของแซ่บ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดบ่เคยกินไปกินเด้อ แล้วก็มันบ่ได้มีอันตรายเด้อพี่น้องจ๋าอย่าสิเข้าใจผิดเด้อ แต่ก่อนสิเก็บกินเนี่ยเช็คเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืม อย่าเข้าใจผิดกันเด้อพี่น้อง เขาเอิ่นว่า เขาเอิ่นว่าหัวน้ำตาลนั่นล่ะแพทย์หูอยู่แต่ว่าแพทย์น่ะอยากเอิ่นหัวไชเท้า อยากเอิ่นให้มันมีสีสันขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ เอากระตาบังลมไว้เอากระตาบังลมไว้พี่น้อง นี่เห็นบ่ งามคักเด้อ นะแต่ว่า หัวเพิ่นสีเหลืองเอาแต่หัวงามๆมื้อนี้ส่งขึ้นง่ายอยู่ดอกเอาตัวนี้ซักเอาเลยนี่ มาอีกแล้ว ได้ของฟรีได้แสบมากเก่า นี่ <laughs> ได้แล้วมันได้เป็นหัวหล่อ นี่พาฮักเพิ่นวะ ยอดมันก็สิเอาเด้อ เดี๋ยว เก็บไปนี่ล่ะเทิงยอดเทิงอันนี้ล่ะเดี๋ยวสิพาไปหลีออกคือเก่าเพราะว่ามันแก่มันก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง นี่ แซ่บสุดยอดแกงส้มพี่น้องเอ้ย จะได้จังแซ่บคักแถบ่ได้โม้นะคะ กินเรียบร้อยแล้ว ลูกชายข่อยน่ะกินว่าซั่น ซ้ำลมบ่มีซ้ำลมบ่มีบ่อยากท้วงแล้วปานใด นั่งบังลมเจ้าของไว้ นี่หัวเพิ่นเห็นบ่เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปตัดแต่งกันอีกเทื่อนึง เก็บไปก่อน เก็บหาเลือกเอายอดงามๆพร้อมเนาะ ทั้งยอดทั้งหัวนั่นล่ะ เอาแนวก้นมาพร้อมแต่มื้อนี้ส่งออกง่าย อย่าล่มเด้อเทวดา บาดนี้ ล่มได้อยู่แต่ว่าอย่าล่มแห้งหูอยู่ว่า มันอยู่ใต้ฟ้ามันก็ต้องมีลมทั้งมันอยู่ทงนำเนาะ ลมได้อยู่แต่อย่าลมแห้งคักหลาย ให้ลูกให้หลานพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บ ยอดอันนี้มันแซ่บ แซ่บอีหลีบ่ได้ตั๋ว นี่ <laughs> มื้อนี้คือเอาง่ายแท้ เอาแนวเอาแนว กลมาส่งเอาง่ายโอ้ยเน่าสับ ย่องบ่ได้ ย่องไม่ได้เลย ไปเด้อสิพาลงไปเบิ่งคักๆเอาหัวใหญ่ๆงามๆเนาะ เลือกเอา พยายาม พยายามย่างบังลมแดด โอ้ย สุดยอดสุดยอด ลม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  พาหาเก็บยอดเพิ่นก่อนเนาะ งามนี่ไหมสีไหม ไปหา เก็บกินเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าสิว่ามาดามพาเก็บไปกินไปทั่วทีบทั่วแดนเด้อ แต่บ่ต้องเก็บตามก็ได้ <laughs> แต่ว่าคันอยากลองก็ลองได้ มันแซ่บอีหลี แกงส้มแซ่บสุดยอด จนเพื่อนสาวแพทย์ว่าไปเอามาอีกเด้อว่าซั่น พุ่นน่ะหลายหลาย เขาสิไถทิ่มแล้วพุ่นเห็นบ่เขาพรวนดินพุ่นน่ะ เขาเตรียมจะไถทิ้งแล้ว หัวบ่ได้หลายก็สร้างแต่ว่า เอายอดพี่น้องยอดมันแซ่บ แต่ว่าคันแนมเห็นหัวได้ใหญ่ๆก็สิพา แต่ใหญ่หัวนี่ใหญ่ๆซักเอา เห็นบ่ กลกล ตั้งกล้องก่อนเด้อ ส่งใหญ่ไหม เขาเรียกว่าหัวน้ำตาลนั่นแหละจ้ะ ถามว่าของต่างซื้อแล้วก็เก็บกิน ดูหัวไชเท้า มีมามาทันที <laughs> เป็นหยังจ้ะ เห็นบ่ แซ่บสุดยอดนี่อันนี้ใส่ได้นี่ สีนี้ใส่ได้ สีนี้ก็ใส่ได้ โอ้ย ได้อยู่ โอ้ยลมแล้วเนี่ย สิลมคักหลาย โอ้ยเน่าเห็นบ่ถ้าบ่ปาดไปเลย เขาสิถิ่มอยู่แล้วเราก็มาเอาไปกินเลยพี่น้อง บ่แม่นเขาสิถิ่มเขาทิ้งอยู่แล้วมันขึ้นเอง แต่ก็มาดามก็เก็บ กินไปทั่วทีปทั่วแดนอีหลีนั่นล่ะ แต่ก็โอ้ยโอ้ย <laughs> แต่มันก็ของกินได้เนาะพี่น้องจ๋าอันนั้นเน่าเน่า หัวมันเน่า เฮ้ยจะแม่นเจ้าลมคักเนาะ ลมจนกล้องข่อยปลิวน่ะเอ้า เชื่อบ่ เน่าตัวนั้นเอายอดมันเอา ยอดมันแซ่บ ยอดเราเอาไปเราก็ไปจั่งซี้ ดึงใบแก่ออกโอ้ยลมคักลมแน่ กล้องก็ได้ บ่ได้เรื่องล่ะ จะมันลมคักลมแน่อื้อ อื้อ ลมโพดลมโพพี่น้องเอ้ย นั่งรอจังหวะที่เพิ่นบ่ลมนี่ มันก็ลมคือเก่าขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่มื้อนี้กึ่งเอาเลยจ้ะ หัวเพิ่นนี่ บ่ได้มันมันมันส่งออกง่ายว่าฝนมันตกโอ้ยมันก็เน่า เน่าจ้ะเน่า หยังเอาเอาเอายอดเพิ่นเอายอด เอายอดเอายอดเขา ไม่เป็นไร หัวบ่ค่อยได้บ่เป็นหยังบ่เสียดายแต่ว่ายอดนี่แซ่บสุดยอดเลยเด้อ ขอบอก แซ่บมันหอมแหมเวลาไปแกงแหม มันหอม เนี่ย แซ่บ นั่งนั่งบังบังลมตะของ ลมมันเข้ากล้องคักโพด เนี่ยมันอยู่กลางทุ่งแจ้งเนาะ เอาล่ะเจ้าคือสิลมคักหลาย พ่อแม่พี่น้องอยากเบิ่งของม่วนก็ต้องอดเอาเด้อ ต้องอดอดทนฟังเสียงลมเอา เดี๋ยวเด็ดยอดเพิ่นออกก่อนยอดกำลังอ่อนๆเอายอด เอายอดแล้วก็ เอาเอาหัวเพิ่น ใส่ได้บ่ได้บ่รู้แหละ กลก่อน พัดลมแหม สิบ่ได้อยู่โดนปานใดดอกคันสิลมขนาดนี้นะ ตก โอ้ย หัวนี่สุดยอดมาดาม พี่น้องจ๋าเบิ่ง ว้ายสุดยอดค่ะสุดยอดหัวนี่ ไปหาอีกหัวเนาะ พี่น้องเอ้ยในระหว่างที่แพทรอลังเทื่อลมมันแห้งโพดแพทก็เลยนั่งเด็ด เด็ดไปไปนำพี่น้องบ่ได้ให้เบิ่งดอกเพราะว่ามันลมแห้งคักอีหลีแหม โอ้ยจะได้จังลมคักลมแน่แท้ย่านมันเข้ากล้องคักโพดเรื่องของเรื่องนั้นก็เลยเฮ็ดเอาแนวนั้นเนาะพี่น้องจ๋า นี่ก็ยังลมคักอยู่นี่ โอ้ยเดี๋ยวสิพาอันขุดเอาอีกอยู่ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องรอจังหวะที่ว่าลมบ่แห้งเนาะ มันเข้ากล้องคักโพดเหลือตนพี่น้อง เหลือตนคนเบิ่ง นี่เด็ดเอานี่เฮาเวลาเฮาไปแกงส้มเฮาโยนลงเลย นี่ ลวกจิ้มน้ำพริกก็แซ่บคือกันเด้อ แต่ว่าแพทเคยเอาไปแกงส้มมันแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ไม่ได้ตั๋ว เอออุ้ยนี่ ฝ่าวเฮ็ดซ้ำบ่ล่มคักเนาะรอจังหวะ คันลมมากก็สิปิดจ้ะ <laughs> ไปเดี๋ยวพาไปหากูดเอาหัวเพิ่นอีกเนาะได้สี่หัวแล้วตอนนี้แต่หัวสุดท้ายเนี่ยอลังการคักเนาะ สุดยอด พาหลุดหัวนี่ดู หัวนี่ดู จักว่าเสียงรถจักว่าเสียงลมจักว่าเสียงอิหยัง เอ๊ะ สับเอาเลย นี่ หัวนี่ก็น่าจะได้พี่น้องได้อีกแล้ว <laughs> เลิศคัก บ่เอาหลายดอกเอาจักหกเจ็ดหัวนี่ล่ะ ว้ายได้เพิ่นว่า มัน เอ้ยแต่มันก็ได้อยู่ได้ทางใต้นี่เนาะ ได้ได้ได้นี่งามอยู่ อันนี้ทางเทิงเราค่อยไปตัดออกเอา ได้จะได้ เฮาฟานออกเบิดเลยจังสิเฮาเอาแต่ในแกนในเพิ่นเนาะว้ายซ้ำลมบ่แห้งไว้พี่น้องไปไปหาเก็บเก็บยอดเพิ่น ซ้ำลมบ่แห้งเก็บยอดเก็บยอด รอโอกาสรอโอกาส โอ้ย แพทเฮ็ดไปงาม สั่น มาแห้งอีกแล้วแห้งอีกแล้วโอ้ยแล้วต้นจะของเด้ แห้งอีกแล้ว ตัวนี้คือสิเอามีดปาดเอาได้อยู่ อุ้ยงามงามตัวนี้ก็งาม ตัวนี้ก็สวย ไว้ ย่องบ่ได้เน่า มันงามแต่ทางใต้นี่แหม ลีลีออกจั่งซี้เลยเนาะ เราบ่ต้องไปลีอีกรอบหนึ่งค่ะ ลีออกเลยนี่ แล้วก็เด็ดเอาสิอ้ายเลิศตัวละเป็นความคิดที่ดีมากเลยมาดาม เลิศเลิศ คิดได้จั่งใดคะ เนาะเพราะว่าเราจะบ่ต้องไปลีอีกไหม เนี่ยออกเลยแล้วก็เนี่ย เลิศค่ะ จ้ะ บ่ต้องเสียดายเด้อพี่น้องเด้อ มันแก่ ต้นนี้คืองามแท้คะอุ๊ยต้นนี้สวยสวย นี่ ออกเด็ดออก เอาอาศัยยามลม คอยนี่ล่ะ เนาะ เลิศเลิศ นี่อุ้ย หัวจะได้บ่ หัวใหม่ มีดมีด เอามีดสักลง ได้ได้หัว หัวก็ได้ จะตัดเทิงๆเบิ่งอุ้ยสวยสวยเลิศแฮง ได้ทั้งหัวได้ทั้งอันนี้สิ หันลมบ่แห้งสิเก็บไปฝากพี่จอยนำเด้อ ถ้าเบิ่งก่อนว่าลมมันแห้งหรือลมมันบ่แห้ง ให้เราไปแกงส้มขานั้นทั้งแกงส้มแซ่บ พี่จอย แล้ว แกงส้มแซ่บแซ่บเด้อ จ้ะ ไหนคะ เลิศบ่พี่น้อง เอาแบบนี้เลยเนาะ มาดามเราก็คิดได้คือกันตัวละ เสียงปืดปืดปืดน่ะอิหยังหูบ่ เสียงแนวอันวินเมลเลอร์อันแนวเฮ็ดไฟฟ้าพี่น้อง มาสิพาเอาหัวนี้อีกแล้ว แต่ว่าเก็บเก็บกิ่งเพิ่นก่อน เก็บอันนี้เพิ่นก่อนห้วยอิหยังล่ะแดงๆนี่หัวใบอันนี้ <laughs> ว่าอิหยังเอ้ามันคือบ่มียอดตัวนี้ มาสิพาเอาหัวเพิ่น มาดามเห็นหัวเรานี่ เด้อพี่น้อง หัวนี่ เอามีดก่อน นี่โอ้ยหัวนี่ก็สดจ้ะ สดมาก โอ้ยสดเพิ่นว่ะ เน่า อุ้ยบ่เน่าเด้อได้ได้ใส่ได้ ได้อยู่จ้ะได้อยู่นี่ ได้ค่ะได้ไม่เน่าค่ะไม่เน่า ไม่เน่าจ้ะ เก็บเอายอดแล้วมีหัวนำตัวนี้ หัวหน่อยๆลังเทื่อเอาไปแล้วมัน หัวขึ้นดีค่ะ ลองดู โอ้ยได้เสยไว้ จ้ะพี่น้อง เอายอดนำ ยอดเพิ่น โอ้ยนอน โอ้ยลมลมลมอีกแล้วลมมาอีกแล้วลมมาอีกแล้ว มาพ่อพี่น้องนั่งรีไว้รอจังหวะลมลมลมพัดบ่แห้ง <laughs> นี่หัวนี่ขอให้ใส่ได้เด้อ เอามีดจังซี่เลยก็ได้ตัวเนาะ เนี่ยบ่ได้ยากเลย โอ้ยงามคัก สุดยอดไหมคะสุดยอดบ่คะพี่น้องอุ้ยมีแต่หัวใหญ่ๆงามๆเด้อเนาะนะ เลิศเลิศค่ะเลิศเลิศ มามาเอาสองหัวนี่กันต่อจ้ะ เด้อพี่น้องเด้อนี่โอ้ยออกง่ายคัก มื้อนั้นนะมื้อนั้นดินมันแข็งฝนมันบ่ตกแหมโอ้ยได้หลายหัวแล้วจ้ะ หัวนี่เด้อถ้าเบิ่งนำกัน นี่เอาจังซี่เลย เนี่ย ขึ้นแล้วเห็นบ่พี่น้องจ๋าง่ายคัก เนี่ย เนี่ยโอ้ยเลิศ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 มาก นี่ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งหัวนี่เด้อเบิ่งสองหัวนี่ไหมป๊าดนี่ไหม ใหญ่คักเนาะนี่ไหมอุ้ยมามาเอาสองหัวนี่แล้วเพิ่นก็สิพอแล้วแล้วก็เดี๋ยวสิพาเก็บยอดเพราะว่าหัวเฮา เฮาพอแล้วได้หลายหัวแล้วถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องอุ้ยมันสิได้บ่ล่ะนี่ฮะ ขอให้ได้ขอให้โดน คุณนะโอ้ยได้ได้ได้อย่าฝ่าล่มมาเด้อ ได้พี่น้องพาด ได้จะได้ได้ได้คุณนะอุ้ย หัวนี่ล่ะค่ะนี่หัวนี่ก็ได้ ขอให้ได้ขอให้โดนมาดามวะได้อีหลีจ้ะ นี่ เลิศเลิศค่ะเลิศพ่อแล้วเด้อหัว เพื่อเดี๋ยวมาเก็บอีกอยู่ดอก เอาไปหลายหลายแต่ว่ายอดมันนี่สิเอาสุดๆเลย ไปแกงร่วมกันกับแซ่บแซ่บทั้งยอดแซ่บทั้งหัวนั่นแหละจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ไปเดี๋ยวพาเก็บยอดเด้อบัดนี้เด้อ ขนาดว่าล่มล่มเบิ่งพี่น้องจ้าพุ่นน่ะมาดามเราได้บางอย่างหลายหัวหนึ่งเห็นบ่เนี่ยขนาดว่าล่มล่ม <laughs> ได้หลายหัว ได้หกเจ็ดหัวสิบหัวพุ่นละบัดนี้สิพาเก็บยอดได้อบัดนี้ปะ ออกไปทั่วทีบทั่วแดนไป พาเก็บยอดเพิ่นเนาะ เก็บยอดกันต่อเลยจ้า ยอดอ่อนๆเนาะ ของแสบด้วยนี่ มีหอดแม่งบ่งแม่งหนอนปลอดสารพิษโดยแท้ ของแท้จ้ะ เอ้ยตามลมบ่แห้งก็สิฟ้าวพาเก็บ ตามบ่มีลมเนาะ นี่จ้า เลิศเลิศเลิศ สวยงามจริงๆ สวยงามเนาะเพิ่นขึ้นตามธรรมชาติ ของเกิดเองตามธรรมชาติงามคัก สุกแล้วหุงจักหน่อยพี่น้องมันลม แต่ก็พยายามแบบ เก็บตอนที่บ่มีลมนั่นล่ะ แต่ของก็ซนกล้องแหน่ ซนอยู่ปับปับปับอยู่ ได้หลายหัว ส่ำนี้ก็พอกินแล้วหัว แต่ว่ายอดเพิ่นนี่เอาไปหลายๆ เอาไปไว้ท่านึ่งมันเนาะ แกงส้มนึ่ง แซ่บสุดยอดแซ่บไม่แพ้ผักกวางตุ้งเลยจ้ะพี่น้องจ๋าขอบอกเด้อค่ะเด้อ แล้วแพ้บ่แพ้ผักกวางตุ้งอีหลี แซ่บ สงสัยเพิ่นก็สิอยู่ในตระกูลเดียวกันล่ะมั้งแพทย์ว่าเนาะ คิดว่านะ เอาจักหน่อย ลมพัดผักกวางตุ้งไอ้ผัก หัวไชเท้าแพท ออก จากกระตา ยอดอวบๆ จ้ะ หลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะแม่นเบิดเลยลงไป พุ่นน่ะยาวไปพุ่นแม่นเบิดเลย ผู้ใดอยู่ไกลๆมาเก็บไปกินแหน่ <laughs> ก็สิบ่มีผู้ใดอยู่ไกลถึงอยู่ไกลเขาเจ้าก็บ่มาเก็บกินคือแพทย์ดอก เจ้า เฮามันขาเก็บ มากคัก มาเก็บเองตามธรรมชาติจั่งซี้เนาะ ได้ฟีลคือกับเราอยู่บ้านเราปลูกสุผักปลูกสวนอยู่ไร่อยู่นาแล้วก็มาเก็บกินน่ะแหม ขอบคุณหลายๆลมอยู่แต่บ่ลมแรงปานใด ลมอยู่ คือสิบ่เข้ากล้องคักปานใดดอกเนาะ พี่น้องจ๋า เบิ่งติล่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ลมได้อยู่แต่อย่าลมแรงคัก กอนี่พี่น้องจ๋า งามคัก เลือกเอา สะอาดคักเนาะ สักนิดนึงเนาะค่ะเนาะนี่ งามค่ะโอ้ยลมอีกแล้วอย่าลมอย่าลม เต็มกระตาโอ้ยลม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  อุ้ยหัวนี่แหม หัวนี่มันเป็น <laughs> โอ้ยเอาแล้วนี่คือขึ้นง่ายว่าสั่นใส่ละมีดเอามีดมาฟันมึงดู ฟันมึงดู ได้อยู่ โอ้ยบ่ได้ดอกเน่าส่งสิเน่าเฉพาะเราขึ้นง่าย บ่ได้ เอ้าก็ได้อยู่นะ แข็งอยู่ไหม เอาลองไปเอา ลมก็ลมคักลมแหน่ ผักก็จะเอา ลมก็ลม นี่ นะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งลมเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งพุ่นน่ะแล้วหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวลมเหมือลมซ้ำนั่นละอย่าลมแห้ง ผู้บ่าวนั่งรอในรถเดี๋ยวนี้แฟนแพท มากับแฟนเลยจ้ะ <laughs> ไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะ นั่งรอในรถฝนก็มาแล้ว ฝนก็ตกธรรมดา <laughs> เห็บก็ตกลงมาแล้วนี่เบิ้งเบิ้งให้เบิ้งพ่อแม่พี่น้องเห็นปะเนี่ยหัวเพิ่นน่ะ ก็คือคือคือหัวไชเท้าเด้อหัวนี่ทั้งคือเบิ้งเนี่ย ยาวขาดลาดเนี่ย เนี่ยเบิ้ง เนี่ย พูด โอ้ยลูกเห็บมาแล้ว แต่ว่าเห็บแต่ว่าหิมะแล้วเอาตกลงมา ตกลงมาใส่ข่อยอื้อ นี่ หัวนี่นี่คือหัวไชเท้าครับเนี่ย เห็นปะ เนี่ย เห็บลูกเห็บตกใส่หัวมาดาม เก็บผักลูกเห็บตกใส่หัว โอ้ยไปไปพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยพาเมื่อแล้วล่ะ อย่าโอ้ยงามคักงามแน่หัวนี่ก็ได้เอาอีกก่อน ล่มกระซาง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สวยอ่ะสวยมากเลย โอ้ย ก็เอาจังได้ งามคักงามแน่เนาะ โอ้ยไปไปไป ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเบิ่งน้ำมาดามเด้อจ้ะเด้อลม ลมไล่คักแล้วลมแห้ง ได้ล่นกระตาหน่อยคือเก่านี่ล่ะพี่น่ะ งามคักพุ่นน่ะ เอ้ย เลิศบ่คะ เลิศไหมล่ะเลิศไหมล่ะพุ่นน่ะ อิ้วขอบคุณหลายๆเป็นกำลังใจให้มาดาม อยู่น้ำมาดามใจว่าเสียงลมใจว่าฝนตกใจว่าหยังก็บ่สู้บ่ถอยคือกันเนาะพี่น้องจ้ะ ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บสวัสดีเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน เฮงๆรวยๆเด้อจ้ะเด้อ ได้ของแสบแล้วเมื่อบ้านแล้ว ได้ของอร่อยแล้วกลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเหลือหลายอยู่ มื้อหน้าถ้าลมบ่แห้งสิมาเก็บอีกอยู่มันเหลือหลายอยู่ถ้าเพิ่นบ่ไถที่เพิ่นเริ่มไถแล้วเห็นบ่